มาดูเรื่องการสร้างประโยคคำถามที่ตอบ yes กับ no กันต่อนะฮะ อันนี้ part 4ละ part ที่ 4 นะฮะ ก็จะพยายามเอามาให้ดูเยอะๆนิดหนึ่ง เพราะว่าผมคิดว่าการเรียนให้ละเอียดเนี่ยมันมีประโยชน์กว่า ไม่ต้องรีบร้อนครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ วันนี้จะให้ดูประโยคที่มีความหมายของประโยคของประธานที่ใช้คำว่า you you ที่แปลว่าพวกคุณนะฮะ เอาลองดูตัวอย่างนะฮะอ่านประโยคบอกเราบอกว่า you แหมเขียนตัวแรกก็เบี้ยวเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว you are แหมตัว you มันเป็นยังไงต้องเห็นไหมครับเดี๋ยวนี้นะกล้องไม่ค่อยเขียนตัวใหญ่มันจะทันจะพอไหมเนี่ยสักครู่นะครับ ผมว่ามันยังมันไม่ได้โฟกัสที่ดีเดี๋ยว หรือเป็นเพราะเราเขียนหนังสือ ไม่ค่อยเอาใหม่ใหม่ใหม่เนื้อที่มันค่อนข้างน้อยนะ โอเค you are อะไรเดียให้สังเกตดูนะฮะ ตัวนี้ไม่มี a นะ แล้วเติม s สังเกตนะ you are engineers สมมตินะ engineers สังเกตเสียงข้างหลัง มี s ข้างหลังไหมฮะ you are engineers ประโยคนี้ you ไม่ได้แปลว่าคุณนะ แต่ you แปลว่าพวกคุณ เพราะว่าประโยคมันบังคับไปโดยอัตโนมัติ พวกคุณเป็นวิศวกร เหตุผลคืออะไรเนี่ย you มันไม่มี a แต่มี s ที่คำนาม นั่นหมายความว่ามีหลายคน เมื่อมีหลายคน you จึงแปลว่าคุณคนเดียวไม่ได้ แต่แปลว่าพวกคุณโดยอัตโนมัติ ตามโครงสร้างประโยคเห็นไหมฮะ You are engineers พวกคุณเป็นวิศวกร เป็นคำถามทำยังไง ก็เอาออกมาสลับที่กันเหมือนเดิมนั่นแหละ Are you engineers? Are you engineers? สังเกตเสียงนะ ข้างหลังจะต้องทำเสียงสูงนี่นี่ s ยังอยู่เหมือนเดิมนะคุณเป็นวิศวกรใช่ไหมสลับที่กัน Are you engineers? ตอบยังไงฮะได้เวลาตอบแล้ว Yes ระวังให้ดี ผมเคยบอกว่าถ้า you ที่แปลว่าคุณเวลาถามจะตอบ I เสมอถาม you ตอบ I แต่ประโยคนี้ you ไม่ได้แปลว่าคุณ แต่ you แปลว่าพวกคุณ เพราะฉะนั้นเวลาตอบจะต้องตอบว่า we Yes, we are เห็นไหมฮะ ไม่ใช่ yes I am ตอบ yes I am ไม่ได้ เพราะว่า you มันแปลว่าพวกคุณ เวลาตอบต้องตอบว่าพวกเรานะครับ ถาม you ต้องตอบ we เสมอ ถ้า you แปลว่าพวกคุณนะครับ ระวังให้ดี เพราะฉะนั้นเวลาเป็นปฏิเสธ no ก็เป็น no we aren't ก็คือ are not อะแล้วเติมเป็นรูปย่อเป็น we aren't เพราะว่าฝรั่งเขาจะไม่พูดรูปเต็มเวลาที่เขาตอบ no นะ no we aren't ไม่พูดว่า no we are not อันนี้ตัวอย่างที่หนึ่งอะจำนะครับ ถาม you ถ้าเป็น you ที่เป็นคุณคนเดียวตอบ I แต่ถ้า you ที่แปลว่าพวกคุณต้องตอบ we เห็นไหมฮะ Yes we are. No we aren't นี่คือกรณีของ you ที่แปลว่าพวกคุณนะอ่ะตัวอย่างเดียวเต็มหน้าเลย ไม่เป็นไร ลบไปทำไปแล้วกันกรณีต่อไป ถ้าประธานเป็น we we are พวกเราเป็นอะไรดีอ่ะอันนี้ก็แล้วกัน We are astronaut ผมใช้ศัพท์ยาวเลยนะ เขียนก็ <laughs> จะตกขอบทุกทีเลยอ่ะ โอเค สังเกต astronaut นะฮะ แปลว่าอะไร ตัวนี้คือตัว A นะฮะ ตัว A และตัว U ตัว T แล้วเติม S เพราะว่ามีหลายคนใช่ไหม We are astronauts astronauts นักบินอวกาศ พวกเราเป็นนักบินอวกาศ สังเกตนะฮะพวกเรามีหลายคนเติม s อะไม่มีเห็นไหมฮะกรณีเหมือน you เมื่อกี้เลย you ที่แปลว่าพวกคุณก็ไม่มี a เมื่อเป็นคำถามก็เอา are กับ we มาสลับที่กันตามหลักการพื้นฐานอยู่แล้วอ่ะ Are we astronauts? เห็นไหมฮะว่ามันก็ไม่มีอะไรก็แค่สลับที่กันเติมเครื่องหมายคำถามทำเสียงสูงนิดนึง พวกเราเป็นนักบินอวกาศใช่หรือไม่ก็สลับที่นี้เวลาตอบตอบยังไง เมื่อกี้ถาม you ตอบ we แต่ถาม we อยู่แล้วก็ตอบ we เหมือนเดิม Yes, we are กรณี we ไม่ต้องไปตอบเลยมากครับเหมือนเดิม ถ้าเป็นปฏิเสธกัน No, we are not ก็ต้องย่อเป็น we aren't เหมือน you เลยนะ We aren't, we are โอเค โอเคไหมครับจำให้ดีนะฮะ ถาม I ตอบ you ถาม you ตอบ I ถาม you ที่แปลว่าพวกคุณตอบ we แต่ถ้าถาม we ตอบ we อยู่แล้วนะถาม we ตอบ we ได้เลยครับ แล้วถ้า they อ่ะ ถาม they ก็ตอบ they เหมือนกัน ถูกไหมอ่ะผมขอพูดถึง they อีกตัวแล้วกัน ใช้เวลานิดนึงนะฮะ เดี๋ยวคราวหน้าจะให้ดู he she it นะ อ่ะตัวอย่างเข้าไป They are เอาเป็นสัตว์มาแล้วกันนะ จริงๆ they เนี่ยมันแปลว่าพวกเขานะฮะ ปกติ they แปลว่าพวกเขาอยู่ๆกล้องก็ไม่ชัด เออ ดีเนาะ ไม่ได้ทำอะไรเลย อยู่ๆเบลอไปเฉยๆ อ่ะ เห็นยังไงฮะ อ่ะ สมมติเราพูดถึงอะไรดีอะเอาสัตว์สักชนิดหนึ่งนะ อย่าลืมนะ they เนี่ย ถ้าเป็นสัตว์สิ่งของจะแปลว่าพวกมัน อันนี้พูดถึงกรณีพูดถึงสัตว์สิ่งของนะ ถ้าเป็นสัตว์สิ่งของ แต่ถ้าเป็นคนแปลว่าพวกเขาแน่นอนไม่มีปัญหา สมมุติเป็นสัตว์ They are อะไรดีอะมันกลัวปัญหาคือกลัวเขียนไม่พอ ผมต้องหาคำศัพท์ที่มันไม่ยาวมาก อ่ะ อันนี้ก็ได้ They are leopards. Leopards ออกเสียง leopard นะไม่ leopard อ่ะ เติม s เข้าไป โอเค พวกมันคือเสือดาว อ่ะ เสือดาวหลายตัวเติม s เข้าไป อ่ะทำไงต่อทำเป็นคำถามยังไงฮะ ก็เอาสลับที่กัน Are they Leopards? เห็นไหมก็เหมือนเดิมทุกอย่างแค่เพิ่มหมายคำถามเข้าไป เนี่ยตกขอบจอนะเกือบไม่พออ่ะ ขนาดใช้ประโยคสั้นๆนะ Are they leopards? พวกมันคือเสือดาวใช่ไหมอย่าลืมนะพูดถึงสัตว์นะฮะเสือต้องเป็นพวกมันนะ ถ้าเป็นคนแปลว่าพวกเขาถูกไหมฮะอ่ะผมเขียนไว้นิดหนึ่งก็ได้จั่วไว้เลยว่า they แปลว่าพวกเขา ตามปกติแล้วนะ แต่ต้องเป็นคนเท่านั้น ถึงจะแปลว่าพวกเขา ประโยคนี้พูดถึงสัตว์เสือดาว ก็จะกลายเป็นพวกมันไป นั่นแสดงว่า they แปลได้สองอย่างคือพวกเขากับพวกมัน แล้วแต่ว่าพูดถึงอะไรอ่ะถามครับ Are they leopards? พวกมันเป็นเสือดาวใช่ไหม ตอบว่าไงดี ถ้าใช่ก็ Yes, they are เห็นไหมไม่มีอะไรยาก ถาม they ก็ตอบ they ปกติ เหมือนเมื่อกี้ถาม we ตอบ we ถ้าไม่ใช่ก็ No, they aren't. Are not ย่อเป็น aren't แค่นั้นเอง จบ พวกมันเป็นเสือดาวใช่ไหม ใช่พวกมันเป็น ไม่ใช่พวกมันไม่ได้เป็น เห็นไหมฮะ ถาม they ก็ตอบ they ไป ดูความหมายเดิมไปแล้วกัน ถ้าความหมายเดิมแปลว่าพวกมันก็เวลาตอบก็เป็นพวกมันเหมือนเดิม ถ้าตอนถามคำถามเดิมเป็นพวกเขา เวลาตอบก็เป็นพวกเขาเหมือนเดิม ใช้โครงสร้างเหมือนกันเป๊ะ ไม่มีอะไรซับซ้อนมาก พอเข้าใจใช่ไหมฮะ ไม่เข้าใจก็คอมเมนต์มาถามได้ รอคนคอมเมนต์มาคุยอยู่ครับ ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้ตอบเมื่อไหร่ ต้องรอให้คลิปนี้เผยแพร่เป็นร้อยเป็นพันวิวไปก่อนเนาะ คนยังเห็นน้อยอยู่ ไม่เป็นไร ผมก็ทำผมไปเรื่อยแหละ รอดูว่าสักวันหนึ่งจะมีคนมารู้จักติดตามมีมากมาย อาจจะมีผู้ปกครองหรือนักเรียนที่เพิ่งเริ่มเรียนพื้นฐานนะฮะ มาถามมาไถ่มาขอเป็นความรู้เราก็ยินดีรออยู่นะครับ ผมทำเรื่อยๆฮะโอเค ตอนนี้ก็เป็นเนื้อหาพื้นๆก่อน แต่ว่าตอนนี้จะสอนเรื่อง tense ด้วย เพราะมีคนขอมาสลับกันไป โอเคครับ ประโยคที่สร้างขึ้นมาเพื่อตอบว่า yes กับ no part 4เอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวคราวหน้ามาต่อ แล้วเจอกันครับ ขอบคุณมาก